อีบี้ ชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่งก็มีภรรยาหน้าตาขี้ริ้วขี้เลที่สุด แถมยังจมูกบี้อีกต่างหาก ที่ต้องทนอยู่รวมหอด้วยกันนี่ก็เพราะว่าอีบี้เนี่ยมีทรัพย์สมบัติมาก ตลอดเวลาที่ชายหนุ่มผู้นี้นะที่อยู่ด้วยกันนะไม่มีความสุขเลย ใจก็คิดที่จะหาทางกำจัดเมีย ก็คือฆ่าเมียนั่นแหละ ไม่รู้ว่าจะทำวิธีไหนดี จนกระทั่งวันหนึ่งก็คิดหาวิธีที่จะฆ่าเมียได้อย่างแยบยลก็เริ่มดำเนินการตามแผนทันที จัดการเอาตัวอีบีได้ก็ตัดการบรรเลงเพลงรักอย่างดุเดือด หัวอีบี้นี่ชนฝาดังตึงตัง กระทำอย่างแรงจนหัวอีบี้นี่ชนฝาครบทั้งสี่ทิศสี่ทาง เสร็จแล้วชายหนุ่มก็หมดแรงนอนแผ่หลาหน้าเหลือง ฝ่ายอีบี้ก็หัวเราะชอบใจพร้อมกับพูดขึ้นว่า เอ๊อย่างนี้สิ ถึงจะเรียกว่าคน กัน อะไรมันตาย มีชายหนุ่มคนหนึ่งนามว่าเอก หลังจากที่บวชเรียนมา10 กว่าปี วันนั้นก็ถึงเวลาที่จะสละโสดกันสักทีหนึ่งก็จึงตัดสินใจแต่งงานกับหญิงสาวบ้านเดียวกันที่ชื่อว่าอ้อย และก็พอส่งตัวเข้าหอบ่าวสาวต่างก็อาบน้ำอาบท่า ฝ่ายเจ้าสาวนะครับพออาบน้ำอาบท่าเสร็จก็สวมชุดนอนบางเฉียบสีชมพูหวานจ่อยเลยนะครับมานอนเคียงข้างกับเจ้าบ่าว แต่เจ้าบ่าวนั้นหลับไปแล้ว พอคืนที่สองเจ้าสาวนี่ก็ใส่ชุดนอนสีฟ้าสดใส แต่เจ้าบ่าวก็ยังนอนเฉย จนผ่านไปถึง6คืน6สีก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนคืนที่7เจ้าสาวก็เลยใส่ชุดนอนสีดำฝ่ายเจ้าบ่าวแปลกใจก็เลยถามขึ้นว่าน้องใส่ชุดดำไว้ทุกข์ให้กับใครหรือจ๊ะเจ้าสาวก็บอกว่าอ๋อค่ะไม่รู้อะไรมันตายอยู่แถวแถวนี้ อะไรกันแน่ เจ้าโกะกับเจ้าเปียก็ไปหากบกันไอตอนหัวค่ำในท้องนา ห่างจากเจ้าโกะและก็เจ้าเปียไปประมาณ300 เมตรนี่ก็มีกระท่อม มองเห็นสลัวสลัวใต้แสงจันทร์ในคืนนั้นนะครับมันทั้งสองคนนี่ก็พยายามเพ่งมองไปที่กระท่อมแต่ก็มองไม่ชัดไอ้ตอนแรกมันก็นึกว่าผีหลอกแต่ก็พยายามเพ่งมองอย่างเต็มที่มันเห็นลูกกลมๆสองลูกคู่กันเหมือนไม่มีขนลอยอยู่คู่กันอยู่ในกระท่อมสักพักหนึ่งลูกหนึ่งก็เคลื่อนมาชนอีกลูกหนึ่งแล้วก็อีกลูกหนึ่งก็หล่นวาบลงไปแล้วก็อีกลูกหนึ่งก็หล่นวูบตามลงไปอีกสักพักใหญ่ๆลูกกลมๆลูกหนึ่งก็ลอยขึ้นมาอีกแล้วตั้งอยู่แล้วก็เริ่มสั่นเป็นจังหวะแล้วก็เร่งทีขึ้นทีขึ้นสักครู่หนึ่งก็หล่นไปทับอีกลูกหนึ่งทีนี้ก็รู้สึกวูบหายไปนานเลยทีเดียว เจ้าโกะกับเจ้าเปียก็จึง พากันย่องไปพิสูจน์ใกล้ๆว่ามันนั้นคืออะไรกันแน่พอเข้าไปใกล้ๆเจ้าโกะกับเจ้าเปียก็จึงพูดพร้อมๆกันว่า พระชะที เสือก อ้อนกับโจนะครับก็เป็นเพื่อนซีกันและก็สนทนากันว่า อ้อนก็บอกว่าเนี่ยวิชาภาษาไทยอาจารย์ให้มาคำหนึ่งเอามาเรียงกันแกช่วยข้าคิดหน่อยสิว่าจะเรียงกันยังไง ไอ้โจก็บอกว่าได้เลยเราถนัดอยู่แล้วนะมีคำว่าอะไรกันบ้างอะลองว่ามาอ้อนก็บอกว่าก็มีคำว่าเขากูรักกัน โจก็บอกว่ารักกันกูเขา อ่อนบอกไม่ใช่ กูเขารักกันอ่อนบอกไม่ใช่ไม่ใช่โจก็บอกว่า งั้นกูไม่รู้แล้วล่ะ บอกมาหน่อยสิ ต้องเรียงยังไง อ่อนบอกว่าเขารักกัน ไอ้โจก็บอกอ้าว แล้วกูล่ะ อ่อนก็บอกว่า แล้วมึงไปเสือกอะไรกับเขาล่ะ อมอมดูดดูด คุณยายวัย60 ปีนะครับอยู่คนเดียวในบ้านพักใกล้ๆกับซ่องโสเภณีนั่นแหละไอ้วันหนึ่งก็มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาตรวจแล้วก็แจกถุงยางอนามัยแก่บรรดาโสเภณีคุณยายเนี่ยก็เห็นบรรดาโสเภณีเข้าแถวยาวเหยียดรับบริการเด็กความสงสัยก็จึงถามเด็กวัยรุ่นแถวๆนั้นว่า เฮ้ยเขาทำอะไรกันวะต่อแถวกันยาวเหยียดนั่นนะวะ เด็กวัยรุ่นก็นึกอยากจะแกล้งคุณยายก็เลยตอบว่าอ๋อเขาแจกไอติมนะยาย ยายอยากได้ก็ไปต่อแถวสิเดี๋ยวหมดนะ ไอ้ด้วยความอยากได้ของฟรีนะคุณยายก็ไปต่อแถวไอ้บรรดาโสเภณีต่างก็ทยอยรับบริการไปกันหมดจนมาถึงคิวแกเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็มองดูแกแล้วก็อดที่จะสงสัยไม่ได้ก็ถามว่า โอ้โหยายแก่จนฟันหักหมดปากอย่างเงี้ยแล้วยังจะเอาเขาอีกหรือ คุณยายก็พูดขึ้นว่านี่พ่อคุณถึงยายจะแก่แล้วนะยายก็ยังอมอมดูดดูดได้นะ สิงโตตายแล้วผัวเมียคู่หนึ่งก็ต้องการที่จะกินข้าวต้มกันตั้งแต่หัววันแต่ก็ติดไอ้ตรงที่ลูกชายจอมซนคนหนึ่งเนี่ยก็ยังอยู่ในห้องพ่อเด็กก็ต้องออกอุบายนะก็บอกว่านี่ลูกอยากดูพ่อเชิดสิงโตไหมลูกชายก็บอกอยากครับพ่อก็บอกว่าเอางั้นลูกช่วยพ่อหน่อยก็แล้วกันตอนที่พ่อเชิดสิงโตอ่ะให้ลูกตีชิงนะให้จังหวะด้วยนะแล้วว่าพ่อจะสาธิตให้ดูตุ้งแช่นี่ตุ้งแช่ตะลุงตุ้งแช่เห็นไหมง่ายนิดเดียว หลังจากนั้นพ่อของเด็กนะครับจัดการแม่นะฮะแล้วก็บอกว่าเอาเต็มที่เลยลูก ลูกชายสนุกใหญ่เลยก็จึงให้จังหวะตะลุงตุ้งแช่ตะลุงตุ้งแช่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 ตะลุงตุ้งแช่พ่อก็บอกลูกลูกใกล้แล้วลูกเร่งจังหวะหน่อยลูกเร็วเร็วหน่อยโอ้เอาลูกชายก็บอกตะลุงตุ้งแช่ตะลุงตุ้งแช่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 ตะลุงตุ้งแช่หลังจากเสร็จภารกิจพ่อเด็กก็นอนแผ่กับที่นอนแล้วแผ่หลาลูกชายก็บอกว่าพ่อพ่อเอาอีกเชิดสิงโตให้หนูดูอีกพ่อก็บอกว่าไม่ได้แล้วลูกสิงโตตายแล้ว หลวงพี่ชักช้าเกิดปวดท้องถ่ายอย่างเต็มพิกัดเณรดีจึงวิ่งห่อแนบไปยังฐานท้ายวัดเจ้ากรรมฐานท้ายวัดก็ไม่ว่างซะแล้วยืนหนีบขาบิดตัวรออยู่สักครู่ทนไม่ไหวขืนช้าเป็นไปได้ระเบิดออกมาเต็มผ้าเหลืองอย่างแน่แท้ตัดใจนะครับตัดสินใจทุบประตูเณรดีบอกว่าใครอยู่ข้างในเร็วๆหน่อยโอ้ยขี้จะแตกแล้วอู้ ทุบอยู่ครู่หนึ่งก็มีเสียงถอดกลอนประตูเมื่อประตูเปิดออกหลวงพี่พดุงนะก็ที่เพิ่งบวชเมื่อเดือนที่แล้วโผล่หน้าตาเจียมเจียมออกมาเณรดีต่อว่าทันที หลวงพี่เนี่ยชักช้าอยู่ได้ผมแย่แล้วเนี่ยขี้จะแตกอยู่แล้ว หลวงพี่ก็บอกว่าเอ วันนี้อาตมาว่าอาตมาชักเร็วแล้วนะ หนูขี้คุย หนูสามตัวดื่มเหล้ากันอยู่ที่บาร์หลังจากที่ดื่มกันไปพอสมควรแต่ละตัวก็เริ่มคุยโวถึงความเก่งกล้าของตนนะครับหนูตัวแรกก็ยกเหล้าขึ้นซดรวดเดียวหมดแก้วบอกว่าเวลาข้าเดินไปเจอกับดักหนูนะเว้ยเฮ้ยข้าละจะแตะมันเตะมันทิ้งก่อนแล้วก็ใช้มือเปล่านี่นะเว้ยเฮ้ยโยกสปริงออกกำลังแขนของข้านี่สัก20 ถึง 30 ทีแล้วค่อยๆกลับไปนอนแบบโยกออกกำลังกายไงไอ้หนูตัวที่สองก็บอก โอ้ยเรื่องเล็กว่ะข้าชอบเล่นสนุกสนุกเอาพวกยาบ้านะมาขยี้ให้เป็นผงให้ละเอียดแล้วก็สูดเล่นแก้เซ็ง หนูตัวที่สามก็กระแทกแก้วเหล้าลงบนโต๊ะแล้วก็ลุกขึ้นเดินไป ไอ้หนูตัวแรกก็ชักงงก็มองหน้ากันแล้วก็ตะโกนถามไปเฮ้ยนั่นแกจะไปไหนวะหนูตัวที่สามก็บอกว่า โอ้ยข้าเบื่อพวกเอ็งวะไอ้พวกขี้คุย หนูตัวที่สามก็ตอบกลับมา ข้าจะกลับไปเล่นงานอีเหมียวข้างบ้านสักทีสองทีก่อนจะเข้านอน เสียวตลอดเวลา สมศรีก็พูดขึ้นว่า ฉันน่ะเบื่อสามีของฉันจริงๆเลย พอหัวถึงหมอนก็หลับเป็นตายไม่ยอมทำการบ้านเลย อรนุชก็พูดว่า ผิดกับสามีดิฉันไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนทำให้ฉันเสียวได้ตลอดเวลา สมศรีก็บอกว่าเออเธอก็ช่างมีความสุขจริงๆฉันน่ะอิจฉาเธอนะ อรนุชก็พูดว่า ใช่ฉันเสียวตลอดคืนเลยเพราะไอ้สามีของฉันน่ะมันกินยาบ้านั่งเล่นมีดเล่นปืนทั้งคืน สตรีสาวนางหนึ่งก็ไปปรึกษาแพทย์เพื่อขอคำแนะนำเกี่ยวกับการมีบุตรเมื่อนายแพทย์แนะนำเสร็จก็นัดให้มาตรวจอีกครั้งในอาทิตย์หน้าพอครบกำหนดนัดสตรีนางนั้นก็มาพบแพทย์ด้วยสีหน้าตาเศร้าหมองหญิงสาวก็บอกว่าคุณหมอคะเดียนว่าที่ทำเทสไปเมื่อคราวที่แล้วคงไม่ได้ผลหรอกค่ะ หมอก็บอกว่าอ้าว ทำไมคุณคิดอย่างนั้นล่ะครับ ผู้หญิงสาวนั่นก็บอกว่า ก็คุณหมอสั่งให้เรามีเพศสัมพันธ์กัน3 ชั่วโมงก่อนมาตรวจ แต่สามีเดียนน่ะแกทนไม่ได้ แกได้แค่ครึ่งชั่วโมงกว่าๆแกก็จอดแล้วค่ะ